โหคุณผู้ชมคุณดูสวยมากครับทุกคน
ธรรมชาติของแท้
แม่น้ำโขงของแท้ครับ ของแท้ของแท้น้ำตรงนี้ที่เราเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดแคบที่สุด ท่านสจบอกว่าลึกถึง50 เมตรลึกถึง50 เมตร
ลึกถึง 50 เมตร
โอ้โหเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยครับคุณผู้ชม50 เมตร น้ำมันไหลผ่านหลังผมไปเนี่ย แรงมากครับ เหมือนจะติดหิน <laughs> เฮ้ยได้ปลาด้วย สุดยอด
ปลาด้วย มีปลาสองตัวโอ้
โอ้โห ได้ปลาทั้งสองตัว โอ้โหนี่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่ธรรมดานะพ่อเมืองของเราเป็นปลาที่ท่านนายอำเภอนะครับก็คือท่านภัทรนันท์บุญมานัทนายอำเภอโพไซ เมตตาทอดแหให้หนึ่งบดินทร์และคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทั่วประเทศได้ดูกัน ทอดจริง ทำจริงแล้วก็เชิญนักท่องเที่ยวทุกคนมาทำแบบนี้กัน
จอมา
อันนี้
สจมาประจำ
ต้องบอกว่าเป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับ ถ้าไม่ใช่หนึ่งบดินทร์นี่อาจจะทำไม่ได้นะครับ
เอออย่าเฝ้า
เอาเยอะๆขอเยอะๆครับเอาปลาตัวใหญ่ๆครับ
ปลาตัวใหญ่ๆนะครับ ตักขึ้นมาปุ๊บ เย้ เย้
นี่แหละคือวิถีริมโขงต่งกุ้งตักปลา
ได้มาแล้ว
หาปลาเก่งนะเนี่ย
สุดยอด ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นคือคนไทยหรือเปล่าครับ
คนลาว
เอาเหรอ เฮ้ยคุณผู้ชม เราเจอเพื่อนบ้าน
ประมาณ 4,900 กิโลเมตร
4,900 กิโลเมตรเนี่ยมีจุดนี้ที่เป็นจุดที่แคบที่สุดโอ้โห
ตรงที่ปากบ้องนี่แหละ
ครับปากบ้องนี่แหละ
ในเดือนเมษายนนี่เราวัดได้ 56 เมตรจากฝั่งไทยไปถึงฝั่งสปป.ลาว
56 เมตรเหรอครับ
56 เมตรครับ
แล้วน้ำลึกไหมครับท่านปกติน้ำลึกไหม
ก็ลึกนะ ข้างบนนี้เราวัดได้เป็น 60 เมตรนะ
โอ้
ตรงนี้ก็จะประมาณไม่น้อยกว่า 50 เมตรในเวลานี้
เนี่ยเหรอครับตอนนี้เหรอครับพระเจ้า
ใช่ใช่
ชมเรามาถึงแล้วครับต่งกุ้งตักปลาที่ท่านเลยครับใช่ครับเป็นตำรางเรามาถึงแล้ว
น้ำไหลเชี่ยวมากเลย ของแท้ระวังนะครับ
<laughs> เจอไปแล้ว
เกือบได้พิสูจน์ก้อนหินแถวนี้ว่าแข็งหรือเปล่าเลย
เออ เออรองเท้า
โอ้สวยมาก
เย็นด้วยนะ
สวยมากครับทุกคน
มาอยู่ใกล้ๆน้ำลมพัดเย็นด้วย
ธรรมชาติของแท้
แม่น้ำโขงของแท้ครับ ของแท้ของแท้ตอนนี้หนึ่งบดินทร์อยู่ที่ ปากป้องนี่เป็นตำบลเหรอครับท่านครับ
ปากบ้องนี่คือชื่อของตรงนี้ครับตำบลสองคอนแต่คืนนี้ตำบลสองคอน
อ๋อเฉพาะ เป็นพื้นที่ที่แม่น้ำโขงแคบที่สุด
แคบที่สุด
อ๋อ ตรงก็คือด้านช่องนี้นะครับที่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดู เขาเลยเรียกว่าปากบ้อง
ปากบ้อง
นะครับตำบลสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับ
สองคอน
เป็นพื้นที่ที่มีวิถีชีวิตของชาวบ้านแบบ ดั้งเดิมมายาวนาน
ครับ
ซึ่งเป็นการที่เขาเรียกกันว่าต่งกุ้งตักปลาที่เราได้นำมาอยู่ในบทเพลง โพไซเดินฮักแพงนะครับแล้วก็ มันมีจุดคำหนึ่งที่ผมสนใจมากคือคำว่ารูมันไม่ใช่รอเรือแต่มันเป็นลอลิงมั้งลว
ลวงตงกุ้ง
งต่งกุ้งซึ่งเป็นมรดกตกทอดชั่วลูกชั่วหลานมา ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่คุณจะต้อง สามารถ ดักปลาได้และเป็นเหมือนกับลิขสิทธิ์ <laughs> เป็นเหมือนกับว่าสัมปทานที่เรารู้จักกันนะ
เป็นมรดกตกทอด
เป็นมรดกตกทอดเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าที่เขาเรียกกันเนี่ย มันเป็นยังไงนะฮะมันเป็นยังไงแล้ววิธีการต่งกุ้งตักปลาเป็นยังไง
ชมลานหินสีหาดหินร้อยไร่ครั้งหนึ่งต้องไปตรงกุ้งตักปลา วิถีริมโขง
เทศกาลตักปลาที่มาตักอยู่ เราก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวอนุญาต
นะครับ ครับ
เราก็จะให้พี่ เห็น ก็ตัก ทวนกระแสน้ำ
น้ำไหลไปทางนู้นเราก็ตักเข้ามาอย่างนี้
ใช่ อย่างเงี้ย
นะครับ
ปลามันก็จะอยู่แถวนี้
ใช่ทวนกระแสน้ำนะตักลอยตามน้ำ
ทวน
ตามน้ำ
ปลาก็จะอยู่นี้
ถ้าทวนเนี่ยถ้าทวนกระแสน้ำเนี่ยเราจะ
เราไหลไป
ดันไม่ขึ้น
อ๋อ
อ๋อตามเนาะ
ก็คื
ตามน้ำ
อน้ำไหลไปทางนู้นเราก็เอาเนี้ยมาลองน้ำเอ้ยไม่ใช่
ใช่
ไม่เอาตามน้ำ
อันนั้นมันทวน
ตามน้ำ
ตามน้ำ
ตักตาม
เพราะว่าปลามันลอยทวนน้ำ
ปลามันจะทวนขึ้นมา ตักตามน้ำ
ปลามันจะขึ้น
เนี่ย
อ๋อน้ำเนี่ยไหลไปอย่างนี้ปลาเขาจะวิ่ง
ใช่ใช่ทวนน้ำขึ้นมา
ทวนน้ำเพราะฉะนั้น
เอาให้ประธานเตี้ยมาสาธิต
ครับ
อธิบายให้
ตอนนี้น้ำมันไหลเนี่ยครับคุณผู้ชมจะเห็นน้ำไหลไปทางนู้นใช่ไหมเราก็เอาอันนี้เขาเรียกอะไรครับ
เออ นี่ เรียกช้อน
ช้อน
ช้อนตักปลา
การจับจับอย่างนี้ ถ้าหนูจับอย่างนี้ อันนี้มันจะประคองได้ดี
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็จ้วงลงไปปุ๊บต้องนิ่งด้วยนะ
โอ้ต้องเกร็งกล้ามเนื้ออย่างเงี้ย
ใช่ต้องนิ่งด้วยไม่ให้เสียงมันดัง
ครับ
นะครับเพราะว่ารหัสของไอ้ปลาเนี่ยพอมันได้ยินเสียงปุ๊บเนี่ยมันจะหลบ
ฮะมีรหัส
ใช่
ปลาเขารู้ด้วย
เสียงดังหน่อยเนี่ยมันจะหลบเลยนะ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นในน้ำที่เชี่ยวเนาะ
อืม ครับ
น้ำเชี่ยวมันจะไม่สามารถจะขึ้นตรงกลางได้ ปลาเนี่ยมันจะหลบ
โอ้น้ำมันแรงมาก
ใช่มันจะหลบเข้ามาฝั่ง
เขาต้องมาอยู่ด้านฝั่งอ๋อ
หลบเข้ามาฝั่งแล้วก็จะมาแอบเป็นไอ้ตามเขาเรียกไอ้เวิร์น
เวิร์น
เวิร์นหรือว่าแอ่งเป็นแอ่งแอ่งแอ่งริมน้ำ
ครับ ครับ
มันจะหลบ ไปช่วงช่วงช่วงพอน้ำไอ้นั่นนิ่งปุ๊บมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
พวกตักช้อนนี่ก็จะดักอยู่
ต้องมีกำลังนะ
ใช่
คุณผู้ชมเราต้องมีกำลังที่ดีพอครับ
จ้วงลงไปปุ๊บแล้วก็ ค่อยๆลอยตามน้ำปุ๊บ ปุ๊บอย่างเงี้ย
มีตัวใหญ่ๆนะครับ
มี
เป็นกิโลกิโลเลย
อุ้ยเป็นสิบสิบกิโลก็ยังมี
โอ้ ย โอ้น้ำเข้า
ช้อนนี่ขาดบางครั้งนี่หลุดมือก็มี
เนาะเพราะว่าถ้าตัวเป็น10 กิโลนี่มันเอาไม่อยู่นะผมว่านะ
ใช่
ครับตัวคนก็จะเอาไม่อยู่ <laughs> เพราะมันต้องเกรงกับน้ำ
แต่ 40 กิโลเขาได้มาเลยนะ
เลยครับ
ใช่
โอ้โห
40กิโลเลย
นี่ครับทุกคนมันเป็นวิถีที่อย่างที่ผมได้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมไปว่ามันเป็นวิถีที่มาดั้งเดิมฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นคือคนไทยหรือเปล่าครับ
คนลาว
เอาเหรอ
ฝั่งลาว
เฮ้ยคุณผู้ชมเราเจอเพื่อนบ้านเราไม่ต้องไปถึงเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูขออนุญาต
ที่อื่นแล้วเราอาจจะได้นั่งเรือไปแต่ตรงนี้คือจุดที่แคบที่สุด
ใช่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  แล้วเราประเทศเพื่อนบ้านเราได้เลยนี่มาดู นี่ครับ
มันไหลแรงมากเลยคุณ
ครับมัน โหคุณผู้ชมคุณดูน้ำตอนนี้ คุณผู้ชมดูน้ำที่ดูจุดโฟกัสที่ผมนะครับแล้ว น้ำมันไหลผ่านหลังผมไปเนี่ย แรงมากนะครับท่านนายอำเภอครับแล้วอากาศดีครับอากาศดีเหมือนต้อนรับเราเลย <laughs> คือไม่ร้อนเลยอากาศดีมากขนาดเป็นฤดูร้อนนะครับ เนี่ยครับแล้วน้ำเชี่ยว แต่การที่
ปลาแห
ครับ การที่คุณลุงเขาทำแบบนั้นได้คุณผู้ชมต้อง ไม่ใช่มาทำแบบพลการนะครับเราต้องดูว่าเขามีความเชี่ยวชาญเขามีความรู้ว่าเขาต้องทำในช่วงไหนเราต้องทำยังไงนะครับ
นั่นคือวิถี
มันจะเขาคุ้นเคยเขาวิถีของเขาแล้วก็ที่เราคุยกันเมื่อกี้ครับฝั่งนู้นครับเราจะเห็นนี่ครับ ท่านนายอำเภอท่านสจครับเชิญครับเชิญครับ
มาท่านสจ
ฝั่งนู้นเห็นไหมครับมีเพื่อนเรานั่งอยู่ตรงนู้น ทำอยู่2-3 แล้วก็มีเรือด้วย แต่ที่ดินฝั่งนู้นเนี่ยขอบ อะไรนะขอบแม่น้ำโขงฝั่งนู้นคือประเทศลาวสปป.ลาวเพื่อนบ้านเราเองครับ แล้วก็เป็นจุดที่แม่น้ำโขงเนี่ย แคบที่สุดใช่ไหมครับท่านครับ
แคบที่สุดของแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงมีความยาวหลายพัน กิโล
4,000ประมาณ 4,900 กิโลเมตร
4,900 กิโลเมตรเนี่ยมีจุดนี้ที่เป็นจุดที่แคบที่สุดโอ้โห
ตรงที่ปากบ้องนี่แหละ
ครับปากบ้องนี่แหละ
ในเดือนเมษายนนี่เราวัดได้56 เมตรจากฝั่งไทยไปถึงฝั่งสปป.ลาว
56 เมตรเหรอครับ
56 เมตรครับ
เนี่ยครับ
ครับ
โอ้น้องก้อยว่ายได้สบายเลยเนี่ยว่ายข้ามได้เลยเนี่ย56 เมตรเอง
บางทีก็อาจจะตกก็หายไปเลยก็ได้
โอ้ตอนที่น้ำไม่มีเนี่ยคือเราเดินข้ามได้ไหมครับหรือว่าเขาจะต้องมีตลอด
นี่น้ำมีตลอดนะ ไม่
อ๋อ
ในโซนนี้นี่ไม่สามารถเดินข้ามได้
อ๋อ
ไม่สามารถเดินข้ามได้แต่ก็จะแคบที่สุดคือ56 เมตรที่ตรงนี้ที่ปากบ้องครับ
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วน้ำลึกไหมครับท่านปกติน้ำลึกไหม
ก็ลึกนะ ข้างบนนี้เราวัดได้เป็น60 เมตรนะ
โอ้
ตรงนี้ก็จะประมาณไม่น้อยกว่า50 เมตรในเวลานี้
เนี่ยแหละครับตอนนี้แหละครับพระเจ้า
ใช่ใช่ มันแยกออกในแนวดิ่ง
โอ
ดิน้หินตรงนี้มันเป็นหินเสาขัวที่มีความแข็งมาก
โอ
นะครับ ห้มวดหินเสาหัว
ครับ
ที่แข็งมาก แล้วเปลือกโลกแตกออกในแนวดิ่ง
อ๋อมันก็เลย
ครับเขาก็จะกัดเซาะลงไปในแนวดิ่งเพราะฉะนั้นน้ำตรงนี้ก็จะลึก
ครับ โอ้โห ครับ
แต่โซนข้างล่างเรานี่จะเป็นพวกชั้นหินปูน
อืม
แล้วก็ จะกัดเซาะออกไปทางแนวกว้าง
ครับ
จะเห็นว่ามุกดาหารเขมราชแล้วก็โซนข้างล่างนี่แถวหาดสลึงนี้น้ำก็จะกว้าง
ครับ
เพราะว่าชั้นหินเขาไม่แข็ง จะถูกกัดเซาะออกไปเป็นข้อมูลทางธรณีวิทยา
ครับ ครับ
นะครับ
โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่สร้างขึ้นมากับหนึ่งเรื่องที่เราต้องรู้นะครับคุณผู้ชมมาแล้วเนี่ยย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าระมัดระวังเรื่องความลึกของน้ำด้วย น้ำตรงนี้ที่เราเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดแคบที่สุด ท่านสจบอกว่าลึกถึง50 เมตร
50 เมตร
โอ้โหเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยครับคุณผู้ชม50เมตรอ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูน้ำ อาจารย์นายระวังนะ <laughs> โอ้โห ดินน้ำหมุนโอ้โห แล้วอันนั้นคืออะไรครับที่เขาทำเป็นอะไร
อ๋อเขาไม้ยื่นไปเพื่อ
คุณผู้ชมครับมาที่ปากบ้องมันมีหลายวิถีเลยนะครับ ก็คือทั้งเรื่องของการช้อนปลา ใช่ไหมครับช้อนปลาก็คืออุปกรณ์นี่คือเรียกว่าอุปกรณ์ช้อนปลา ท่านนายอำเภอเคยมาทำแล้ว ท่านมาตอนที่เรามี
เทศกาลตักปลา
เทศกาลตักปลาใช่ไหมครับอ๋อเรามีเทศกาลตักปลาประจำปี
ครับ
อันนี้เราต้องทำยังไงท่านเดี๋ยวเมื่อกี้ท่าน
ประมาณเดือนกุมภาพันธ์
อ๋อครับ
เดี๋ยว
ต้องให้
ท่านเอามาเว้า
ครับ
เอา
รบกวนตัวอย่างแล้วก็อยากให้แบบลอง
เอาแทน
ระวังท่านตัดด้วยนะครับ
เชิญมาเว้าวิธีการตัก
รบกวน ครับ
ว่าเอาช้อนแนวแด
ไม่เหมือนกัน
นี่ครับนี่
ที่ตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวให้พ่ อทำเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยครับทำเป็นตัวอย่างโทษนะครับโทษนะครับ
อัน มาทางนี้หัน หน้ามาทางนี้
นี่คุณผู้ชมผมก็ยกเป็น
อ๋อ <laughs> ครับ
อันนี้คือวิธีการช้อนปลา
อ๋อมือขวา จับตรงกลางซ้ายจับด้าน
อ๋อเขามีวิธีการจับแบบนี้
รอจังหวะน้ำมา เดี๋ยวจะได้
คือน้ำมันก็วน แล้วปลาเขาก็อาจจะต้องมาลง
คนตักช้อนนี่เขามีความอดทนสูงมากนะเขาจะมารอ
รอ
ตักทั้งคืนเลยนะ ทั้งคืนเลย จังหวะที่ไม่มีปลาปลาไม่เข้าเนี่ยมันก็จะตักเปล่าไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าจังหวะที่ปลาเข้ามันก็จะได้ ครับ เขาต้องมีความอดทนมาก ตรงที่เขายืนนี้เรียกว่าลวง
ครับครับ
มันจะแรงหน่อยนะ
วันนี้น้ำแรงมากเลย
มันจะ
อาจารย์ต๊อดอยู่ไหน
<laughs> น้ำมันจะเป็นจังหวะ
รีบถ่าย
แรงมากแรงน้อย
คนบ่เคยนี่มันธรรมดาเด้อ
เบื้องหน้ามันได้ครับน้ำมาเขาก็จะคอยลงไปตามน้ำมันไหลนี่น้ำมันไหลมาเขา
เวลาน้ำมันไหลพัดมาน่ะเวลาน้ำจาก
คอยลงมา
น้ำไหลลงมาแล้วค่อยปล่อย
ด้านทิศเหนือมาน่ะ
คอยลงมา
น้ำไหลลงมา
เวลาน้ำไหลมา
แม่นครับน้ำมัน
ดูจังหวะน้ำด้วย
แม่ตอนนี้น้ำ
มันมีจังหวะมันมีจังหวะ
มันก็ไหลมา
อีสานเราก็คือหมดตัก
มีจังหวะ
จังหวะน้ำไหลลงค่ะ
บ่ได้
ลงให้น้ำไหลมาตอนนี้น้ำมันก็ไหลมาอยู่แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ไหลขึ้น ไหลลงไม่ใช่ไหลขึ้น
ไหลอยู่ครับแต่ว่ามันไหลกลับคืน
ให้มันไหลลงไม่ได้ไหลกลับคืน
ตอนนี้เราสู้น้ำอันนี้ไม่ไหว ตอนนี้เราสู้น้ำ ปล่อยให้น้ำไหลไหลล่องลงมาทางนี้แล้วตักตามน้ำมา
น้ำไหลลงมาแล้วจะตักมันจะตัก
ต้องรู้จังหวะ อันนี้
ตักได้หรอวะ
โอ้ได้แล้ว
อ๋อ
โอ้ได้ปลาสามตัวได้ปลาสามตัว
โอ้
สนุกแล้วสนุกแล้ว
คือละคือละคือละ คือ
ได้ปลากี่ตัว
โอ้เยี่ยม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 
มวน
เอาอีกครั้งอีกครั้ง
โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ละนอ มามวนแท่นอมามวนแท่นอมามวนแท่นอโพดใส่บ้าน เฮา
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับ ถ้าไม่ใช่หนึ่งบดินนี่อาจจะทำไม่ได้
เอออย่าเฝ้า
เอาเยอะๆขอเยอะๆครับปลาตัวใหญ่ๆครับ
ปลาตัวใหญ่ๆ
มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวใหญ่ไหม
ตักขึ้นมาปุ๊บ เย้ เย้ สุดยอด
ปลาอะไรครับท่านสจ
ปลาอะไรครับนี่
ปลาปากปลาปากปลาปาก
โอ้
ยังเด้นเด้นเด้น
เฮ้ย เราได้มาแล้วเดี๋ยวเรามาดู
เอามาไกลๆน้ำหน่อยกลัวกลัวคนกลัวคน
หายใจอยู่
คุณหนึ่งขยับเข้ามาข้างใน
ปลาปาก
นี่ไง
นี่แหละคือวิถีริมโขงต่งกุ้งตักปลา
ได้มาแล้ว
หาปลาเก่งนะเนี่ย
สุดยอด
หาปลาเก่งนะเนี่ย
ใครอยากทำแบบนี้ใครอยากมีความสุขแบบนี้แล้วก็ใครอยากได้สัมผัสธรรมชาติแบบนี้ต้องมาที่นี่ครับ ปากบ้อง
ยอดสุดยอดสุดยอด
สองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีสุดยอด
มวนเด โอ้ โอ้โอ
ผู้ชมครับเพื่อนๆ FC หนึ่งบดินครับวันนี้เราเป็นบุญตามากได้มาเห็นท่านนายอำเภอโพไซนะครับท่านมาทอดแหเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าการทอดแหของท่านติดปลาหรือเปล่านะครับเห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว
้
เหมือนจะติดหิน <laughs> เฮ้ยได้ปลาด้วย สุดยอด
มาด้วย มีปลาสองตัวโอ้
โอ้โห ได้ปลาทั้งสองตัว
สุดยอดเลย
โอ้โหนี่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่ธรรมดานะพ่อเมืองของเรา
ดูตามันหน่อยครับมันตาบอด
ท่านบอกว่าให้ดูตาด้วยปลาตาบอดหรือเปล่า ไม่บอดครับท่านในตาครบสมบูรณ์ครับ
อ๋อ
โอ้ด้วยความอุดมสมบูรณ์นี่ครับท่านไปเรียนทอดแหมาจากไหนครับ
ไปเยี่ยมชาวบ้านบ่อยๆ
อ๋อ
ไปเยี่ยมชาวบ้านบ่อยๆชาวบ้านก็พาทอดแห
อ๋อ โอ้โห นี่ครับ เป็นพ่อเมืองนี่ต้องทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวท่าน เดี๋ยวลงขึ้นมาข้างบนครับเดี๋ยวเรามาวิธีการแกะปลาออกจากแห
อ๋อ
โอ้โห ความอุดมสมบูรณ์ยังมีอยู่จริงครับ ที่อำเภอโพไซ โอ้โหอันนี้ตาข่าย
ผมเรียนแต่ทอดนะผมไม่เรียนแกะครับ
ท่านเรียนแต่ทอดแหมาไม่ได้เรียนแกะปลานะครับ ท่านก็น่ารักนะท่านก็ นี่แหละครับ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ครับนี่ มี
อืม
ที่แม่น้ำโขงนี่ปลามีหลากหลายชนิด
เตี้ยเตี้ยปลาอย่าง
หลาย
นะครับ
เตี้ย
เยอะเลยนะครับ
ปลาตาโปผมรู้สึกเหมือนกันว่าตาเขาเนี่ย
ปลาตาโป
ไม่ได้บอดเหมือนที่ท่านนายอำเภอท่านสงสัยนะ
อืม
<laughs> แค่ตาเขาโปเหมือนสมชื่อครับ <laughs> ปลาตาโป
อ่า
อ้าวแล้วเขาดึงยังไงล่ะเนี่ยดึงทะลุไปเลยใช่ไหมครับ
อ๋อต้อง
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
นี
อาจจะเลย
่ ผมก็ไม่ได้เรียนมาผมก็ทำได้ <laughs> สุดยอดครับปลาสองตัวนี้เอ้ายังดิ้นอยู่เลย เป็นปลาที่ท่านนายอำเภอนะครับก็คือท่านภัทรนันท์บุญมานัทนายอำเภอโพไซ เมตตาทอดแหให้หนึ่งบดินและคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทั่วประเทศได้ดูกัน ทอดจริง ทำจริงแล้วก็เชิญนักท่องเที่ยวทุกคนมาทำแบบนี้กันถ้าทุกท่านมาให้ติดต่อครับท่านสจหรือทางหัวหน้าทีมนะครับที่จะดูแลความปลอดภัยเดี๋ยวท่านนายอำเภอท่านมีเวลาท่านยินดีต้อนรับทุกคนแน่นอนอยู่แล้วครับอย่าลืมมานะครับที่นี่ปากป้องตำบลสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับสุดยอด
ครับ สองตอนอำเภอโพไซ ทอดแล้วอย่าทิ้งนะครับ
ทอดแล้วอย่าทิ้ง
เอาไปทอดในกระทะอีก
<laughs> โอ้สุดยอดครับ เขาจะไม่ตายด้วยเราจะไม่ทรมานเขา
อ๋อหมายถึงว่าเอามาแล้วก็
นี่ เอามาพักไว้ตรงนี้ก่อนครับ โอ้สุดยอดวิถีชาวบ้านที่ไม่ต้องปรุงแต่งแต่ทุกอย่างจัดสรรไว้ให้หมดแล้ว เขาเรียกอะไรตัวอะไรอ่ะ
มวนเด โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ละนอ